พี่น้องมาหมักโครงไก่นะคะนี่โครงไก่โตหนึ่งนะคะแม่น้อยหั่นออกเป็นตอนๆเพื่อมันสิง่ายต่อการทอดนะคะ นี่คือโครงไก่นะจ๊ะ ซื้อไก่มาตัวหนึ่งก็แล่แบ่งเส้นส่วนมันไปแล้วนะคะนี่แถวดากมันเป็นตาแซ่บเดี๋ยวสิเฮ็ด โครงไก่ทอดกินกับตำบักหุ่งนะคะ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายนะคะแม่น้อยจะหมักใส่เกลือค่ะ เกลือลงไปนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะนี่คือน้ำตาลนะคะ รสดีค่ะ พริกไทยนะคะพริกไทยป่นนะคะสิเป็นพริกไทยขาวก็ได้พริกไทยดำก็ได้แล้วแต่นะคะ ใส่ลงไปหน่อยนึงวันนี้แม่น้อยจะใส่เป็นผงปาปริก้านะคะผงปาปริก้า ใส่ปาปริก้าผงลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ปาปริก้าก็คือพริกหยวกไงนั่นแหละค่ะป่นนะคะพริกหยวกไงป่นนะคะเบิ่งเบิ่งโซเบิ่งนี่ก็ได้ค่ะใส่ไปแล้วมันจะได้สีสันแล้วก็ได้ความหอมนะคะ สมัยก่อนแม่น้อยกินเขาเจ้าสิใส่สีชมพูนำเด้ ใส่สีแดงๆเวลาทอด แต่อันนี้แม่น้อยจะบ่ใส่สีแม่น้อยจะใส่เป็นผงปาปริก้าแทนนะคะก็จะหมักทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวเขาจะมาทอดกัน กินกับส้มตำก็ก็ได้กินเล่นก็ได้แล้วค่ะ เมนูง่ายๆบานๆนะคะเห็นบ่เอาใส่ปาปริก้าเข้าไปมันจะได้ความหอมนำค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเพิ่มเกลือลงไปอีกนิดเดียว รู้สึกว่ามันจะหน่อยไปนะคะ มันต้องออกเค็มๆนัวๆน้อยๆเวลากินแล้วมันจะเพลินมากเวลาแทะนะคะ หมักทิ้งไว้ถ้าพี่น้องถามว่าหมักทิ้งไว้ได้โดนปานอ่าสิหมักโดนปานใดครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะหรือว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดขายนะคะแนะนำนะคะให้หมักข้ามคืนแฮ่งดีนะคะมันเข้าเนื้อเข้าน้ำนะคะ มันเข้าเนื้อเข้าน้ำอย่างดีนะคะถ้าหมักข้ามคืนนะคะ สำหรับคนที่ทำขายสำหรับคนที่บ่ได้ทำขายก็ เฮ็ดกินในบ้านเฮานี่ก็ เต็มที่ชั่วโมงนึงก็กินได้แล้วนะคะหรือครึ่งชั่วโมงแต่ว่าถ้าอยากให้แซ่บอีหลีก็หมักทิ้งไว้นะคะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กินบ่หมดเฮาก็หมักไว้แล้วถ้าเฮาทอดบ่หมดเฮาเอาใส่ช่องฟรีซไว้เวลาเฮาสิกินเฮาก็ออกมาให้มันละลายแล้วเฮาก็มาชุบแป้งทอดอีกคือเก่านะคะเดี๋ยวตอนนี้แม่น้อยสิหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาแม่น้อยจะมาทอดนะคะด้วยรักจากใจนะจ๊ะเดี๋ยวเราดูตอนสุกนะจ๊ะ ได้เวลาแล้วแม่น้อยก็จะทอดแล้วนะคะ โครงไก่นะคะ หาแป้งก่อนนะคะ โครงไก่ชุบแป้งทอด นี่ก็จะใส่น้ำลงไปนะคะหลังจากหมักไว้แล้วใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่แป้งลงไปค่ะแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลี คลุกเคล้าค่ะให้มันเข้ากันนะคะ กะน้ำนิดหน่อยนะคะบ่ต้องให้มันหลายนะคะถ้ามันหลายไปมันก็ จะแฉะ เขาก็สิได้ใส่แป้งหลายใส่แป้งหลายมันก็ มันสิหนาไปมันก็จะบ่แซ่บนะคะเราต้องกะน้ำ กับแป้งให้มันพอดีคลุกเคล้าแล้วมันเกาะตัวกันพอดีนะคะ จะทอดตีนอ่าทอดกระดูกไก่โครงไก่ถ้าถ้าพี่น้องน้ำมันหลายใส่เป็นทั้งโครงก็ได้อันนี้แม่น้อย ประหยัดน้ำประหยัดน้ำมันนะคะก็ เติมน้ำไปอีกนิดนึง ประหยัดน้ำมัน ก็เลยหั่น หั่น อ่าโครงไก่ออกนะคะแบบนี้ เพราะว่าเรา เป็นการเซฟน้ำมันนำถ้าโครงไก่ตัวหนึ่งมันจะโตใหญ่มันต้องใส่น้ำมันหลายเนาะค่ะมันจั่งสิท่วม ในการทอดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็สะดวกในการกินนำเนาะค่ะ นี่ค่ะ เติมไปนิดนึง อยากจะข้นไป คนแล้วแป้งมันก็จะเป็นก้อน ถ้าเราสิผสมแป้งข้างนอกเลยก็ได้แต่ว่าแม่น้อยเฮ็ดแบบนี้มันสะดวกกว่าเพราะเราหมักเครื่องแล้วนะคะมันมีเครื่องแล้วนะคะ เราก็แค่เอาแป้งลงไปคลุกเรียบร้อยแล้วค่ะซ้ำนี้พอดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปลงกระทะกันนะคะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะเดี๋ยวเราไปลงกระทะกันจ้า จ้าพอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาไก่ที่เราชุบ แป้งนะคะ เดี๋ยวเราชุบแป้งไว้แล้วนะคะลง ใส่ปาปริก้าสีมันจะน่ากินค่ะพี่น้องนะคะ แม่ก็จะทอด ลงไป กะว่าจะเอาเทื่อเดียวให้มันแล้วเลยสิได้บ่เดี๋ยวลองมันก่อนนะคะมันจะเบียดกันไปบ่ ไม่เป็นหยังดอกนะ เนาะ ใส่อีกตอนหนึ่ง นี่ค่ะใส่ปาปริก้ามันจะสวยสีสวยและหอมด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะใส่ไว้ก่อน เขาจะปล่อยไว้ให้มันสุกไปข้างหนึงแล้วเขาจังกลับข้างนะคะให้มัน เหลืองเหลืองแล้วเขาจังกลับข้างมันนะคะเดี๋ยวเขาจะปล่อยทิ้งไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่จ้าพี่น้อง โครงไก่หมักปาปริก้าชุบแป้งทอดหน้าตาน่ากินบ่คะ นี่ค่ะแม่น้อยทอด ไฟฮ้อนๆแล้วก็เปิดน้ำมันไฟฮ้อนๆก่อนนะคะจากนั้นก็รีเป็นไฟกลางนะคะ มันจะได้ค่อยๆสุกนะคะแล้วก็เหลืองกรอบเห็นบ่คะเดี๋ยวแม่จะตักใส่จานให้เบิ่งนะคะ รอสักครู่หน้าตาน่ากินมากมายใจหน้าตาของเฮานะคะโครงไก่หมักปาปริก้าชุบแป้งทอดหน้าตาน่ากินบ่คะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆเลยค่ะสำหรับคนมักแป้งหนาแป้งบางแล้วแต่นะคะใส่แป้งหน่อยก็ได้ใส่แป้งหลายก็ได้เนาะค่ะเราเอาไปปรับปรุงแล้วก็ดัดแปลงเลยเบิ่งนะคะแม่น้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งเป็นอ่าเป็นแนวทางซื่อๆนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ